บ้า ลมแฮงขนาด พุ้นน่ะ ลมน่ะ โอ้ย ลมแฮง เอา มาเลาะป่าเลาะดงมื้อนี้ มาหาขอนแคนนี่ ดอกขอนแคน มันสิได้บ่นี่ ต้นก็สูงกะด้อพุ้น ไปกองลงมากะ จั่งว่านี่แหล้ว มันอยู่สูงแท้ นี่แบบนี้แหม จั่งฮ้องดอกขอนแคนนี่เพิ่นนี่พี่ นี่ ว่าหั่นละจักเป็นหยังเว้ย คาข้อมือนี่ วิถีคนป่า อุ้ย ดอกขอนแคน สิแม่นเนาะ มันยังแม่นเนาะ เบิ่งต้นใดกันนี่ เบิ่งสิหักเอา โอ้ นี่ ยอดบักใหญ่หนึ่งนี่ ไปแม่พวกเธอ ฉันสิเอาเด้นี่ ฉันสิเด็ดเอาเด้นี่ หนีละแหม หวงเฮ็ดหยังนี่ ฉันสิเอานี่ ฉันสิเด็ดเอานี่ ของฉันนี่ นี่ ของฉันนี่ นี่ ยอดใหญ่ๆ เลย เอา คือบ่หนี นี่ลมแฮง หนาว มาเก็บขอนแคนครับมื้อนี้ พี่ ต้นนี้ก็แม่น โอ้ พุ้น ยอดพุ้นก็แม่น นี่ก็แม่น โอ้ย หลายแท้พุ้น ตัวเทิงพุ้นก็แม่น กินของสูงมื้อนี้ โอ้ย ขอนแคนครับ ขอนแคน มาเบิ่งงานแกะสลักเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ย หน้ามันสวยๆ ตัว พี่ เต็มวางลงพื้นเลย เยี่ยมอีหลี เบิ่งฮอยกรีดยางลาวเบิ่งแหน่ โอ้ย ว่าแม่นฉาบปูนเรียบไว้พุ้นนะ พี่ น้ำยางกับพี่ สุดยอด ก็ถือว่าไปเบิ่งแต่ต้นงามนี่ ต้นนี้ก็ไปเบิ่งหน้ายางเพิ่นกรีดนะ เฮ้ย สวยงามอีหลี บ่ต้องถามดอกเด้อว่าเฮ็ดอาชีพอีหยัง เฮ็ดแม่นหมดคู่อย่างเลย พุ้น ขอนแคนนั่นนี่ พุ้น อันนี้ยาง พุ้น แต่ปานนี้ยังพอแต่ได้ซื้อชูรสน้ำปลาพี่น้อง มาหาย่างเลาะเบิ่งสวนยางครับ เบิ่งต้นใดก็ปู๊ย มีแฮงหัวใจเบิ่ง เต็ม มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่สิบ่ได้ขายแล้วบ่นี่